สามข้ออ้างยอดฮิตที่ทำให้คุณล้มเหลวในการสร้างตัวตน ข้อที่หนึ่ง ไม่มีต้นทุน ในช่วงแรกนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องมี production ที่ยิ่งใหญ่ครับ ไม่จำเป็นต้องมีกล้องมีไฟแพงๆครับ ขอแค่มือถือเครื่องเดียวกับอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถเริ่มสร้างตัวตนได้แล้วครับ ข้อที่สอง ไม่มีเวลา ผมถามจริงๆนะครับ คุณไม่มีเวลาจริงๆหรอ ถ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำ หรือมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้ คุณจะไม่หาเวลามาทำมันหรอครับ และข้อที่สาม ไม่มีความรู้ทำไม่เป็น เอาจริงๆ คุณไม่มีความรู้ คุณก็ต้องเรียนถูกไหมครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีความรู้ คุณทำไม่เป็น แต่คุณนั่งอยู่เฉยๆ คุณไม่หาความรู้ แล้วคุณจะสร้างตัวตนให้คนจดจำได้ยังไงครับ ยุคนี้นะครับ มีอินเทอร์เน็ตสะดวกสบายมาก คุณอยากหาข้อมูลเรื่องอะไร คุณสามารถ search หาได้หมดเลยครับ แล้วข้อมูลฟรีมีเยอะแยะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะใช้สามข้ออ้างนี้เพื่อให้คุณอยู่ที่เดิม หรือคุณจะเริ่มทำอะไรบางอย่างตั้งแต่